มะม่วงแต่ก็ล่วงนั่นอ้าวมาเยอะเลยจังหวะนี้ยังไงพี่จะจุกได้หรือเปล่าจุกไปกระโดดไปอีกรอบหนึ่งกระโดดมาอีกกระโดดไปกระโดดมาจังหวะนี้ยังไงพี่ก็กระโดดไปกระโดดมาเหมือนอยู่ตรงนี้เหมือนจะชิวนะครับผมคนดูตอนนี้ยังไงเหมือนพี่จะชิวเลยนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ย มาดิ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 ได้ทั้งวันน้องพี่บอกเลยว่าได้ทั้งวันบอกเลยคนอื่นนี่ตายไปแล้วแต่พี่ เหลือพี่ได้ทั้งวันเหลือพี่ได้ทั้งวันจังหวะนี้ยังไงโอ้พี่กระโดดมาอย่างไวอุ้ยเกือบตายแล้วนะครับคุณดูไม่ไหวเลย เอ้ยมาดิ พี่บอกแล้วว่าได้ทั้งวัน พี่บอกแล้วว่าพี่ได้ทั้งวัน พี่ได้ทั้งวันพี่บอกแล้วพี่ได้ทั้งวัน พี่บอกแล้วว่าพี่ได้ทั้งวัน พี่ได้ทั้งวันนะน้อง พี่ได้ทั้งวันนะน้อง มาดิมาดิมาจะหนีไปไหนจ๊ะเอ้ยชิบหายแล้วคุณดู เอ้า ไป